ตำนานเล่าว่าหากอมน้ำแร่ไว้ในปากสักครู่แล้วรีบก้าวเข้าไปในลิฟต์จากนั้นกดลิฟต์ไปยังชั้นสอง เจ็ด หกและสี่ตามลำดับตามลิฟต์ไปยังชั้นที่ต้องการเมื่อถึงชั้นสี่คุณจะเห็นบางสิ่งที่ปกติมองไม่เห็นแน่นอนว่าเมื่อลิฟต์กำลังจะปิดก็มีแขนข้างหนึ่งยื่นเข้ามาอย่างกระทันหันชายคนนั้นกลัวมากจนกดตัวแนบกับกำแพงร่างกายของเขาเริ่มสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้เขาไม่กล้าหันกลับไปมองว่าเป็นผีหรือคนหลังจากลิฟต์ปิดลงอีกครั้งเขาจึงรวบรวมความกล้าหันศีรษะอย่างช้าๆด้านหลังเขามีผู้หญิงผมยาวสลวยยืนอยู่ตามตำรากล่าวไว้ว่า หากพบเห็นสิ่งที่ไม่ สะอาดอย่ามองชายคนนั้นหันศีรษะและกดปุ่มประตูซ้ำๆแต่ไม่ว่าจะใช้ลิฟต์อย่างไรมันก็หยุดอยู่ที่ชั้นสี่เสมอความรู้สึกสิ้นหวังและความกลัวทำให้เขาเกือบล้มลงทันใดนั้นผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเขาก็กดลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่งอย่างกระทันหันทันใดนั้นลิฟต์ก็เลื่อนขึ้นไปอย่างควบคุมไม่ได้ณจุดนี้ชายคนนั้นทนไม่ไหวอีกต่อไปและนั่งลงบนพื้นในที่สุดเขาก็ได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของผู้หญิงคนนั้นและในไม่ช้าก็ปรากฏบนชั้นแปดเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกอย่างช้าๆชายคนนั้นก็รีบวิ่งออกไปแต่ด้านหลังเขากลับมีเสียงผู้หญิงดังขึ้นชายคนนั้นกลัวมา ก็จะนอไม่กล้าขยับตัวผู้หญิงคนนั้นคว้าไหล่เขาและพยายามดึงเขากลับเข้าไปในลิฟต์โชคดีที่เมื่อประตูลิฟต์ปิดลงผู้หญิงคนนั้นก็ดึงแขนออกชายคนนั้นคายน้ำออกจากปากเขาเดินไปที่หน้าต่างเพื่อตรวจสอบว่าเขาอยู่ในละแวกบ้านที่คุ้นเคยจากนั้นเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่เมื่อเขากลับถึงบ้านเขาก็เห็นภาพที่ทำให้เขาขนลุกชายคนนั้นตระหนักได้ว่าเขาถูกพามายังโลกที่ไม่รู้จัก